และปฏิภาณไหวพริบสุดยอดมากๆ คำถามของน้องนะคะ พี่อ่านสองครั้งนะคะ ถ้าให้หนูเลือกช่วยงานบ้านได้หนึ่งอย่าง หนูจะเลือกช่วยทำอะไรเพื่อแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ และทำไมถึงเลือกงานนั้น อีกครั้งนะคะ ถ้าให้หนูเลือกช่วยงานบ้านได้หนึ่งอย่าง หนูจะเลือกทำอะไรเพื่อแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ และทำไมถึงเลือกงานนั้นเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าหนูเลือกงานบ้านได้หนึ่งอย่าง หนูจะเลือกช่วยดูแลน้องค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ต้องเหนื่อยกับการดูแลน้อง ถ้าเราสามารถดูแลน้องได้ เราก็จะสามารถแสดงความกตัญญูกตเวที และความมีน้ำใจได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง